ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามักจะใช้ดวงตากันหนักมากเลยนะคะ ไหนจะทำงานจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆทั้งวันนะคะ ไหนจะเล่นมือถือจ้องเป็นเวลานานๆทั้งวันอีกต่างหากนะคะ ซึ่งแสงจากหน้าจอเนี่ยจะมี ยู วี สีฟ้านะคะ ที่เป็นอันตรายต่อดวงตาทำให้จอประสาทตาเสื่อมนะคะ และหนักเข้าเนี่ยก็รุนแรงถึงขั้นทำให้ตาบอดได้เลยทีเดียวค่ะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ การทานอาหารเสริมดวงตาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยบำรุงดวงตาเราให้เป็นปกติ ซึ่งรักจันก็มีตัวช่วยดีๆอย่างซีโนเวียนะคะ ที่บำรุงดวงตาให้สุขภาพดีค่ะ
เพียงทานซีโนเวียครั้งละสองแคปซูลก่อนนอน จะช่วยบำรุงสายตา เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ลดอาการตาแห้ง ตาพร่ามัว มีส่วนประกอบของสารสกัดจากธรรมชาติมากมาย นำเข้าจากต่างประเทศ ดูดซึมไว ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที อาทิ โกจิเบอร์รี่ หรือเกากี้ ซีแซนทีน ไลโคปีน ลูทีน เมตาแคโรทีน วิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน เอ สำหรับใครที่อยากบำรุงสายตาให้อยู่กับเราไปนานๆ ลองไปทานซีโนเวียกันดูนะคะ